เข้ามาข้างในเร็วมันร้อน
เออ เหยียบให้มันร้อนน่ะมา
<chuckles> มาพี้เร็ว โอ้ โอ๊ย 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 <chuckles>
เอามานั่งนี่ มานั่งคุย
เออ ขี้ดื้อน้อย
พอละน้ำมึงสิบ้าน้ำหลาย
กินแต่น้ำบ่ ไปนั่งอิหยังมานั่น
เออนั่งน้ำไปนั่งขี้ดินมันก็เลอะซั้นแหล้ว
ฮะ โอ้ย เสื้อผ้ามีแต่ตัวอันนี้ ว้าเต้น
เต้น
เต้น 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 เต้น
หาว่าติล่ะ เอิ้นติล่ะ
<chuckles> เอามาแม่ พ่อมาแม่ พ่อน่ะ เอิ้นพ่อ พ่อ เอิ้นแรงแรงติล่ะ เอิ้นเสียงดังดัง พ่อบ่ได้ยินดอก
ไม่หยางอุ้ยเช้าช่วย
พ่อ พ่อ
ว่าไงครับ
ดื้อเปล่า ดื้อไหม
ถาม
ดื้อไหม
ถามมันโทรหาไผ หาป้อมันว่า
แมมแมมยัง แมมแมมยัง
โทรแล้วคือบ่เว้านำเขา
สิรู้เรื่องหลาย
ฮะกินข้าวยัง นอนยัง ไหนน้องน้อง
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหนอะน้องอะ
ฮะน้องอยู่ไหน น้องอยู่นู่น ชนไหมเนี่ย
ตาเป็น
ชนไหม
<chuckles> ผ้าเน่าปลายแล้วน่ะ
ชนไหม
ไม่ชน
ของพี่ปาย
ผ้าเน่า ข้าวหอมกับหมอนเน่า
ไหนของปาย
นั่นน่ะผ้าเน่าปลายแล้วน่ะ <chuckles> ไหนหมอนเน่าหอมอยู่ไหน
หมอนเน่าของน้องไปไหน
ปิดก่อน ปิดเสียงก่อน หมอนเน่า หมอนเน่า
ว้าแล้วจะขนของพี่ออกมาทำไมนะเนี่ยฮะ
ตาไปไหน ตาไปทำงานเหรอ ตาไปไหนตา
ไปแล้ว
นะ
อ้าว บ๊ายบายสิ เดี๋ยวเขาหนีแล้วนะ เขาไปแล้วนะ
แล่นอยู่เบิดมื้อ
ไปแล้วนะ
ไปอีกแล้ว ไปเฮ็ดหยังอยู่ข้างหลังพู้น
ไปห้องน้ำบัด
โอ๊ย ขี้ดื้อเอ้ย
ไปห้องน้ำ